บรรจงเผยนักข่าวสาวถูกกดดันให้เข้าไปพร้อมทีมทนายทั้งที่ไม่เต็มใจ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบรรจงชีวมงคลการผู้ดำเนินรายการข่าวช่องเวิร์คพอยท์ได้โพสต์เฟซบุ๊กผ่านเพจหมายจับกับบรรจงโดยระบุไว้ว่าคุณวาสนาร่วมกับเพื่อนสื่อมวลชนช่องอื่นรวม 5 ช่องได้ติดตามหมอปลาและภรรยาหมอปลาไปทำข่าวตรวจสอบหลวงปู่แสงพระเกจิชื่อดังในจังหวัดยโสธรด้วยความที่มีเพียงข้อมูลจากผู้ร้องเรียนซึ่งทางผู้สื่อข่าวและหมอปลาก็เห็นร่วมกันว่าหากจะพิสูจน์ข้อมูลว่าเป็นจริงหรือไม่ต้องส่งทีมงานเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่หมอปลาเข้าไปตรวจสอบรอบแรกแต่ปรากฏว่าการเข้าไปตรวจสอบในรอบแรกนั้นไม่สามารถเก็บภาพได้เนื่องจากผู้ที่เข้าไปไม่มีประสบการณ์ในการทำสื่อและการถ่ายภาพจึงไม่สามารถถ่ายภาพเหตุการณ์ดังกล่าวได้ทางหมอปลาและผู้สื่อข่าวจึงได้หารือกันอีกครั้งโดยทีมข่าว 5 ช่องได้มีการรับรู้ร่วมกันในแผนนี้มีทีมข่าว 2 ช่องก็คือช่องจุดๆและช่องจุดๆรวมทั้งหมอปลาเห็นว่าคุณวาสนาเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มผู้สื่อข่าวจึงขอให้เข้าไปเป็นเพื่อนของทีมทนายความหญิงเพื่อทำการพิสูจน์ว่าข้อมูลที่แหล่งข่าวให้มานั้นเป็นความจริงหรือไม่ขณะนั้นคุณวาสนาพยายามบ่ายเบี่ยงแต่ด้วยแรงกดดันจึงจำยอมเข้าไปกับกลุ่มทนายความโดยที่ผู้สื่อข่าวทุกคนรวมทั้งหมอปลาไม่ทราบมาก่อนเลยว่าหลวงปู่แสงอาพาธด้วยโรคอัลไซเมอร์ทั้งนี้ก่อนที่จะเริ่มทำการพิสูจน์ข้อเท็จจริงคุณวาสนาตัดสินใจโดยไม่ได้รายงานให้ต้นสังกัดและผู้บังคับบัญชาทราบรวมถึงภายหลังจากการนำเสนอข่าวไปแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงที่มาของคลิปหลักฐานดังกล่าวกระทั่งมีข้อสงสัยปรากฏในโลกโซเชียลจึงยอมรับในภายหลัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ